เลยกลายเป็นชื่อน้ำตก
อะไร
น้ำตกพาเอ้ยน้ำตก
โอ้ตอนตะกี้โลเนาะก็ตือละที่เราชูบุกเลยกว่าว่าที่ปาไว้ที่เราชูในมาตาจะแล่เนาะ
พา
เลิกเลงกว่าว่า เรมะเตโพว่าโพ
วิเทแกลวิเทเลยกู
ลินเชตนอนแลกู้เว้ย
เออ ใช่แล้ว โอ้โทษโอ้โอ้
โทโพลิโพเนาะ
อ๋อ โอ้
โทอยู่ดอดุ
เว้ยแค่เท่าไหร่ ว่าผูพีที่บ่เนาะดูเนาะโอตาก็มีเดียวเลย ยูทูบเบอร์เว้ยเอ้ยูทูบเบอร์เลย <laughs> โตเลย
ติดตัวบอติดตัวบอ
ยูทูบเบอร์
ติดตัวบอเว อ๋อตีเลยน้ำตกลอรี่เนาะ ปกติกว่าจูว่าน้ำตกป่าไหวเนาะ เนาะ
โอ้พี่เปิดดูตีมันมี
แกไปให้เราซื้อเลยอะไร ที่เราชูป่าไว้ที่เราชูเลยเนาะอะไร
ที่เราชู
ตาเราตาแกลมมาตาจ้าเลยแต่อะไรไปที่บ้านเนาะว่าปกติกว่าจูบอย่างเนาะ พี่บอกว่ามันก่อนแล้วเนี่ยแต่ไปให้เราเนี่ยตะกือหรอแต่ยีปฏิบัติให้กว่าเลย นี่เนาะ แต่เลยน้ำตกป่าไว้เนาะ
เยอะ
คนละว่าพายยะหรอ
อะไร วอวอเตอร์เอ้ย
วอเตอร์ พาลิกละว่าบ้านน้องเหรอแก ป่าไว้เนาะป่าไว้วอเตอร์เนี่ยเลย
เออ วอเตอร์ วอเตอร์
วอ
วอเตอร์ วอเตอร์น้ำ
เออวอเตอร์นะเออเดียวผ่าบ้านน้องอ่ะ
เออ
ปืนเจ้าก็ยังเตี้ยแต่ละเนาะเลย อะกวยเราได้เนาะ น้ำตกป่าไว้เนาะเอาไปเอาเลยพบพระตาลอเนาะพบพระตาลอไปลอเนี่ย เอาไปจังหวัดตากเนาะแกไปเลยเราก็เลยตะพะเหลา
อ๋อเนี่ยแค่แค่ที่แค่ตอนไผ่หวานเนี่ยก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำตกไผ่หวานนั่นเลยตั้งเป็นไผ่
ป่าหวายไม่ใช่ไผ่หวาน
แล้วก็เลย โอ้ย ยิบเยี่ยยิบเยี่ยเลย โอ้โห อะไรแล้วทำงานที่แค่เราเบื่อนี่หรอ
แต่เลยไปที่ไหนไปล้อเนาะไม่ให้อ๋อไม่ว่าทีดีได้ให้ว่าไปเฟ อ๋อ ที่เราสู้แล้วใจมา แค่ก็กระโดดตาวามู ปกติเราโดดตาวามูแล้ว คือความเรียน เนี่ยเราให้ให้หาเต้เนาะ แกว่าเนาะตอนเราตักเลยตัดด้วยแล้วเนาะ พาเรียนแกกว่าเราได้วันแล้วเนี่ยเนี่ย แกปักเลยปักเลยกว่าจุดแล้วเนี่ยป่ะเนาะมันก็ไปเลยหลอกเลยแล้วไปป่ะปักเลยกว่าเลยแต่แม่ยามันแต่ดูโอเจเลยเนาะ เดี๋ยวตัวล็อกไว้ตาก่อนเนาะ อ่าโอ้เดี๋ยวตดบ่เนาะ
อ่าตลกว่าปูจะน่าเนี่ยฟลาเกมา ว้า ဒီဖက်တဲ့ကဒရကတီချာလောအဒကေစီနော်ဒီနော်
မကဘလေကွာလည်းနေပါဝေလေပဟာကေကွာတော့လေပါတော့နော် น้ำตกรถคว้าใจแล้วเนาะน้ำคว้าอลอกาตะเกวะนะฮะตัวว่าตอนนี้นะคว้าหาคว้าน่ะเกเจ
อ่าตลกเกစီဝနေဝါမတော်လေးတီမာလာ
เจ้าบักเลยเราก็จูดอเล่ละเนาะเบเล่ละเนี่ยบ่ดอโอ้ดิแม่แล้วตอดตอบ
啊，这个我这个我直接老不啊，他不理解的，
อืม
那他跑的里头，就是因为他这个，我们在去安个
โอ้น้ำตกพาเก๋เจ๊ไปเลย
มาแล้วต้องทุบ นะครับ
อีกว่านั่นนั่น เจ้เพลอเลน้ำตกเลยเนาะ เปิดเลยเขาคว้าเลยทีสาบเปรียวเลยทีละทาน แต่รอเกมาน้ำตกเลย แค่มก่อด้วยธรรมดาเกป่ะ ว่าทีสาบเปรียวเลยทีนี้เนาะ
ไปที่เก็บดูไหนเนี่ย โอ้โห วัดตลกเอซี่มาเนี่ย วันนี้ให้ป้าบัวมือซีหาดู วันไหนที่เราชูที่เราชู เลโอโบเยเลบอยกันฮะเลบอยเกซี่ ว่ากิโลนะเฮ้ เลโอโบเยยะกิโล ว่าตาเกลีนะเฮ้ เลโอหักบ้า อ่า ว่าเด้อที่ที่เนาะ
แก ที่เราชูโลกเกมมาเนาะแกซื้อเมเจดอะเอาไปไลฟ์ว่าให้ให้หาเตเนาะ ซื้อเมหาเตไปแล้วเนี่ย เอาไปแค่แต่ปกติเราเลอะเอาไปตัดเชลาเนาะปกติเราว่า ซื้อเมเจด ซื้อหาเตตลอดเลยมีเวลาน้ำตกป่าไว้เนาะ เกมะแกปกติเราเนาะ แกปกติแล้วเนี่ยละเนาะ ปกติเราลีเนาะแค่ เอาไป ปหาเราเลยเกลือผ่านด้วยเลย เกลือตัดด้วยเลยใช่ป่ะเกลือเลยเนี่ยเราทอดเจ๋เลย เวลาแค่ปกติเราเลยเอาไป น้ำตกพาเจริญเนาะ ปกติกว่าเบียวะเอาไปเย่เลยบ้านเนาะบ่ดีเย่บ้า มาเมื่อเมื่อเนาะปกติกว่าน้ำตกพาเจริญเวลาปกติตอนเลิกม่อนสุกเกษม อ่าปกติเราเลิกเกลือผ่านด้วยเลยเนาะปกติเราก็ได้เป็นเลยแม่ชอหรอ เกลือเกลือเมื่อผ่านด้วยเลย
จับไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนกินเลย
แก ไปปกติว่าเนี่ยกว่าเราตาเลยเนาะ ตาลอย
แล้วมัน
มอน ตรงนี้ใช่ม่อนสุกเกษมไหมครับ อะไรเลยว่าเรากว่าเนี่ยตะกาคีชีเนาะ เนี่ยชา มันเนี่ยวายวะเนี่ย แค่เลยถ้ากว่าคือเลย ไปให้เราตาลอยละมันสุกเกษมเนาะ เอาไป ตาพอเล่นเลยเหรอไปตาพอดูพอแล้วเงี้ยไปแค่กว่าเตเนาะ เกลือเท่าเล่นเนาะเอาไป เกลือเท่าว่าเปิดโดนละกว่าคือสิละตาพละ แกตาลอลมือตีน่ะเปิดโดนละแกตา
ว่าพลาเกตีน่ะดิเนาะเออตาฟอเด
ที่ชา
နန်ကြတဲ့ဒိုရာကေကူချာလို့တဖော်ဂိမေနာဒီ နေ
โอ้เต้เลยว่ะ อ่าแกว่าซื้อแม่ค่ะตาลอยให้หาเต้เนาะแบบเฮชิเนาะลกเวโดตาก็ใจ เวไปให้ได้เลยก็คอเนาะ ก็คอใครอันนั้นริตชีคุยเป็นนี่เลยมันเนี่ยเอาไปตาโกละเลยเนาะจีชมเนี่ยไม่ไม่ละหาลอคอเดตากะคลิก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 โดนได้ดิเอาไปโดตาก็แต่ก็เกโดเดี๋ยวมาแกบักเลยหากว่าคือตุลตาพอ
เออฮักไรบุญดิ
ฮะ
ฮักมี แต่ตอนนู้นนี่ ดีดีว้า
แกว่ากว่าเลิกตากันเนาะ
ว้าดูพลาเกตีเนาะเออทอเลยดู โอ้
เฮ้ย
วิเทศวิเทศ
เบลดอ่ะ ว่าตาพอเวทวะ ก็เปิดโดนลกไปตาก่อนเนาะ ไปให้ตักไหลเนาะ เอาไปป้ายแล้วเนี่ยเนาะ เลยขอแล้วป้าย เฮ้ย
ว่าเพื่อเดือให้ตุเลยแล้วมองเลยเลยเลยเนาะ
ตาลอยเอาไปมันสุกเกษมเนาะมันเนี่ยซื้อแม่ฮะเอาไปแกป้ายมาตาเบ้แค่ก่อนเนี่ยเปิดหากว่าคือซื้อเลือตาลอยเนี่ยมาอาแกที่ต่อเวลาเดี๋ยวไปเลยที่ก็เคลนว่าแบบที่ว่าที่ว่าเลยก็เคลนว่าเนาะก่อนเนี่ยนายแกตักไหลได้ลอกไงแค่ก่อนเลยให้กว่าซื้อ ว่าตาลอยจีจ้าเนาะ แกว่าเปิดให้กว่าดอเลอถ่ายดอกเอาไป มันเนี่ยกว่าเลยตาลอย เอาไปอยู่ที่กวยเราไปได้เนี่ยไอ้ที่ไกลตันนานเนี่ยมาเย็บปอมันเนาะซื้อแม่ดอกแฮะให้กว่าเลย ตักไหลเนาะตันนานมาเย็บปอ ซื้อแม่ให้หาเนี่ยให้มีเตเนาะ ลาเกมะ เอาเด้อแอที่ชาเราตักไหล เก็บกินหรอกว่าเอาไปแล้วเหล่าเราดิแกตาพอมาจากพลาเรื่อยๆๆเนาะ ป่านนี้ไปหาเด้อ ที่ช้าเนาะ
สโลไลน์นะดิเนาะ
สโลไลท์หรอ
เบื่อเบื่อมาเนี่ย คือยิ้มเบื่อ
มาตาเลยเลยไอ้ดอกขาวตาโหตาคอเนาะกี่คลี่ค่อย มันขาชอมาตีดิปริโมนาซา มาตีได้เดี๋ยวชักแกไป
เอามาตีนะ
เอ่อเฮโดเต้เนาะเฮโดเรากวยตาหมอ เอาไป ตอนนี้ไงเอาไปกว่าเราเลย ดีจีดดีกี่แล้วเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเฮฮะ ดีใจเต้เนี่ย อ่ะโอ้เอาไป พบไพร่แล้วเนาะเฮว่าป้ายอ๋อล่ะกวยเราไปละ แล้วก็เลยกว่าเราแล้วกันแกไป เลยเนาะเอาไปตัดเลยเตตัดโดก่อนเลยล่ะ มันตาละแต่ตอนมือไม่เอาเด้อเฮดโดเด้อแต่ตอนมือเตะเนาะ โดแล้วกว่าหนังจ้าชิน่ะพี่แต่ตอนมือชิน่ะพี่เนาะ ที่ช้าละ เวลาเนี่ยพวกเลยกว่าเราเลอะเอาไปกลอดไปกว่าเลย ตาด้วยตาพอแต่ดูพอแล้วเนี่ยว่ะ เกมะ
ใครเลยพูดอะไรเนาะ
เอ่ออัน อบุกลอกะตาพอพี่อันเนตยอพี่พอมาตาบอกบอกอกละ
อืม
อันลอกะเราตาละนักเกเนบุกะมาปากตีตอนเนี่ย แค่ก็แค่ก็ได้เอาไปหาลกไว้พี่แปลว่าปกติเราดอเลเอาไปน้ำตกพาเจริญเนาะ ว่าอยู่เพื่อเดือไปมีดอนนี้นะ เลยดอตาก็ เว้ยเพื่อเด เลิกน้ำตกพาเจริญค่อยเดียวเดียว
เดี๋ยว
เออ
เออว่า ขาดรถที่สับเพื่อเลย
โอ้อันได้นี่อันเนที่ตาพูว่า
ว่าตับเพื่อเลย
นเคยยืนเนาะ
ว่า บ้าบ้ามาที่เหี่ยวปะ
เลยเลยเลยไม่จะเลยคือที่ตาพู เออแค่ปกให้ดอเลิก โอ้ไปน้ำตกพาเจริญเนาะ เลยความอย่างว่ามาเวจ้าตอนนี้
น้ำตกสะอาด ปราศจาก
อยู่บ้านนั่นนี่พาไปดู
แกแพทเล่เนาะ ตอนลอยเขาเดอ ปกเลยแล้วน้ำตกเนาะ เป็นยอเฮดอาวะ อาจเก็บกลานะโอเลบอกเกาะเฮมา ปกเลยว่าเรากว่าเปียเนาะ เฮตื่นเนาะพอดีป่ะ แกว่า ใครที่เราชูดกันเนี่ยแต่แอปไปเลยลกไว้บ้างเนาะเอาไป บาเลโควิดสิบเก้าใครเนาะโคโรนาค่ะ เอาไปผมไม่ออนลิทีเนี่ยโดคุยละคุยละหมอผมไม่บ้าไว้ได้ก็ก็ออนลิทีปลูกก็ได้ก็บ้าจ่าละกันเนาะ แกไปตอนนี้แต่ออนลิทีว่าได้เป็นเลยกว่าเลือดตาปัว บ้ามาแต่แม่จะรอ
จะเลาะกันไกล ชุบกันไกล
ปีอะไรแกให้เรา บุกตื่นเลยนะที่เราชูต้าเลย แล้วเราคือเลยเนาะตัดเลยเนาะน้ำตกพาเจริญเนาะ แค่ตื่นนอกไปที่เราเอาแบบยอเฮไปได้เนี่ยปวดโดว่าเดเตพูมาเนาะเตพูตาพู เอาไปแค่ ไปโดอาหาอะไรเนาะก็ ผมไม่ให้ดอกเลยคิดเจ็ดดอกเตพูพูก็ต้องเกิดขึ้นละเนาะ เอาไปเราพูดถึงละเนาะ แกงควายเปียเลยเนี่ย แต่ผมให้ทอดกว่าเราเลือดทาดเกินเนาะแต่ว่า มุกก่อนเนี่ยปอเลือดตาปาเนี่ยปโดเข้าใจมั้งผมให้กว่าเราเลือดทาดเกินอ่ะ นักเก็บปตเลนละบ้านเนาะปกเฮชิเนาะพี่ตักไหลล่ะจบพอปกดีล่ะ โอเค เอาไปอีพีเลิกคิดว่าไม่หาลบไปดีดาเด้อปกโดระเนาะเอาไป ตะลอยเด้อน้ำตกพาเจริญเนาะตะลอคีตะละแพ้หาเวลา ปกเกลอกระดักเลยที่ล่ะ เด้อ ความไม่มือเด้อไลน์เนาะเวลาเนี่ยเชนมูดก็กว่าเวลาเนี่ย ให้กว่าซ้อมเมลซับสไครต์ใจเนาะเอาไป เฮกี้เฮบายอ่ะเด้อที่ตาพุยมาเนาะแกว่าตอนนี้เด้อโอ้เป๋ล่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ดีล่ะดีล่ะ
ไปเรื่อย